อ่า ตรง
คนเข้าไปหลังเครื่องก่อนเลย
ไอ้อ้วนเป็นคนนี้ช่วย บอกกูไม่มีแรงจับกันนะครับ
เออการเสียงกัน หกเจ็ดหกแปด พอดีอ่ะไปคันต่อไป
เออใจเย็นเดี๋ยว ห้าไอ้ลงไปขานห้า ฮะ ห้ายี่สิบสามอ๋อมันนับมานับรวมเหรอ หนึ่งหก เจ็ดแปดใช่ไหม
ไป
เอ่อไม่กลับครับมีค้างคืนครับกลับพรุ่งนี้ครับครับ ไปด้วยครับ ครับ ครับ เอ่อแกอยู่ในห้องรับรองครับพี่ผมอยู่บนเครื่องครับ พี่มีอะไรไหมครับ เอ่อท่านอยู่กับเอ่อพี่เล็กครับนายสุธรรมครับ ครับ
สามเลย
ห้า เฮ้ย สองไม่นับได้ไหม
สามห้าครับพี่ ผมนับในใจครับพี่ ครบ
อ่ะ
ทองห้าพันล้าน
ไม่ได้เก็บทองนะ
ออกมาตรงนี้อ่ะ
เรียงตามที่นะครับแชร์โหลดแชร์โหลดเรียงตามที่ครับ
วาง
ไปขึ้น
เอาไปไหนครับ ครับผม
ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า
ขอตารางเวรให้ตชดไปกรอกชื่อ เราพร้อมยัง เราพร้อมยัง พร้อมอ่าพร้อมเชิญครับ หนึ่งถึงสิบแปดจะเป็นเลขอะไรก็ช่างแต่ว่าจดเลขไว้ด้วย ตอนขนมาอยู่ข้างบนตอนตอนมาถึงก็ ลงล่างหมดเลย สองหนึ่งอ่านอ่านดังๆเลยครับ หนึ่งเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ดนี่อ่านตัวนี้ครับตัวที่เจ็ดครับ
เจ็ด
สองเจ็ด ขานขานก้อนด้วยนะครับขานก้อนขานเบอร์ ทางนู้นขานด้วยนะครับ
ดังดังดัง
ลำดับที่หนึ่งยี่สิบหนึ่ง ลำดับที่สองเจ็ดเจ็ด ลำดับที่สาม สิบเจ็ดสิบเจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดลำดับที่ห้ายี่สิบเจ็ด อันดับที่หก ยี่สิบเก้า ลำดับที่หกยี่สิบเก้า
หมายเลขสาม
ลำดับที่เจ็ดสาม
หนึ่ง
ลำดับที่แปด
หนึ่งสอง สามสิบ
ลำดับที่เก้า
สามสิบสาม
สิบสาม
เก้าสามห้าหนึ่ง
สอง ลำดับที่สิบ สอง
หก
ยี่สิบสอง
เก้าผมว่าเก้านะ
เก้าเก้า
สิบแปด
เก้าไทย
เก้าศูนย์หกศูนย์
สามสอง สามหกเก้าสามหกสอง เก้าเฮ้ยเอาไปนิดนึงหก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 
เรื่องนี้จำได้
แปดสิบแปดเก้าศูนย์
อันดับที่สิบสี่สิบแปด
ศูนย์เก้าห้าเจ็ด
ศูนย์เก้าห้าเจ็ด
แปดแล้วใช่ไหมครับ
สิบแปดแล้วครับ
แปดเอาไปเลยครับส่งไปเลยครับ แปดอยู่ก่อนนะครับ ข้างใน ข้างในครบสิบแปดแล้ว ก้อนกำลังไปนี่เป็นสิบแปดนะครับ กำลังไป แปดนะ
ช่วยกันดันก่อน
เอาเขาไม่บอก
ช่วยกันดัน
ช่วยช่วยกัน ช่วยกัน
มามาเราจะถ่ายให้
เอาพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมยังพร้อมครับ
อ้าว
เอ็ด
สิบเอ็ด ศูนย์เก้าหกสอง
เอาแบมือดีๆมือแข็งๆครับ
เก้าสามห้าสอง
ทำไว้
ไปอีกน้อย แบแบ
แปดตกเลย
เก้าศูนย์สามห้า
เอาป๋า
ไปแล้วถ่าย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 แล้ว มาเดี๋ยวเราถ่ายมั่ง
ผมว่านั่นดีกว่า จับสองมือจับสองมือ
ศูนย์เก้า
เอาเราเรา
วางเลยค่ะ มามา
เร็วๆครับ
เก้า
ถ่ายไหม
เก้า
นี่นี่
ห้า เก้าไม่เก้า
ยี่สิบห้า
ไม่เก้า
ยี่หกนะ
เราเราไม่ได้เข้าไปถวาย
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสาม
เก้า
เก้า
สามสิบหก ยี่สิบแปด อะไรสามหก สามสิบหก อันนี้สิบสองยี่สิบเก้า สิบสอง
สามสิบหกหมดครับ เอ๊ะ
นอกก็มีนอกนอก
ใช้รถดำแล้วก็ออกไปทาง
เอาอาวุธมาคืนกัน
ข้าง
มอตบมอตบเยอะ ครับ เดี๋ยวแล้วก็ สามสามท่านรองเลยแจกท่านรองเลยครับ
ของดีไปติดรถ ใครใครหัวหน้ามา
มีหัวหน้ามา หัวหน้า
ถ้ามีของของทางไหนอีก อสทบ นี่ไปแบ่งกันน่าจะเป็นร้อยนะ
ไม่ได้ถ่ายภาพใช่ไหมคะ
ไม่ได้ถ่ายครับ
โอ้ยลืมใส่ memory card ดันฟิว action เกือบตาย
ขาดใครมั้ง ไปเดี๋ยวเข้าไปกราบคุณชายไปพาเราไปกราบ
รัตนานะครับ พระคุณท่านทั้งสิบรูปนะครับขึ้นสู่อาสมที่จะได้ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ต่อไปนะในช่วงนี้ก็ขอกราบเรียนท่านอาจารย์ได้ประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมได้ทราบในช่วงนี้ครับขอกราบนิมนต์ครับผม
ครับครับ
สิบรูปนะครับที่จะได้ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์นะครับได้กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์มาที่อาสมนะครับได้ประกอบพิธีในลำดับจากนี้ไป วันนี้นะครับอย่างที่กราบเรียนนะครับเป็นบุรมงคล อย่างสูงยิ่งนะครับที่ เป็นความพร้อมเพรียงนะครับไม่ว่าจะเป็นทางคณะสงฆ์ทางบ้านฝ่ายบ้านเมืองแล้วก็พี่น้องพุทธศาสนิกชน
เราเป็นหนี้เงิน จากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ ด้วยเงินจำนวนมหาศาลซึ่งในขณะนั้นสภาพ ความย่ำแย่หรือหรือสภาพเศรษฐกิจในบ้านเรานั้นอาจจะเรียกได้ว่าถึงจุดต่ำสุดนะครับแล้วก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันในหลายส่วนนะครับ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนั้น
ของที่เข้าไปสู่คลังหลวงเนี่ยเหมือนกับน้ำมนต์ครับ ใครก็ตามเนี่ยเอาไปใช้ผิดประเภทจะไม่ดีนะ เพราะว่าเหมือนกับน้ำมนต์ของท่านหลวงตาไม่เคยพรมน้ำมนต์ง่ายๆนะทองก่อนจะออกไปเนี่ยหลวงตาต้องพรมน้ำมนต์
ครับ
โอ้พอตอนนี้นี่ครับ ว่ามันผู้ใดนั่งมัน ดีครับ ดีครับผม